มึงไม่ต้องถามนะไอ้ดำ มึงไม่ต้องถามว่าทำไมแบบคนกัมพูชาเนี่ย เขาคิดกับคนไทย ไม่ดี
พวกเองจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะ ไอ้เหม็นแดง คนไทยเขาไม่ได้ให้ค่าพวกเอง <laughs> จะร้องห่มร้องไห้นะ โดนทหารไทยนี่ ไปเอาชุดทหารเขมรนี่ ที่ตุ๋ยแล้วเนี่ย มาให้หมาใส่นะ อากาศมันหนาวมันเย็นไอ้บอยนะ หมามันไม่มีชุดใส่ ทหารเขาเลยเอาชุดมาให้หมาใส่แหม แค่นี้ทำเป็นดิ้น น้ำตาคลอจะร้องไห้ รับไม่ได้นะดิ <laughs> ที่เขมรทำกับประเทศไทยน่ะ หนักกว่านี้อีกบอยนะ คนไทยเขายังไม่ได้ให้ค่าเลย คนไทยนี่เขายังไม่ไปตอบกลับเลยนะ นักเลงไทย นักเลงเขมรนี่นะครับนะ นักเลงเขมรนี่เอาธงชาติไทยนะครับ มาเหยียบย่ำมาย่ำยีอะไรต่างๆนานา ส่วนนักเลงไทยนะ เขายังไม่ไปทำกลับเลยนะบอยนะ มาวันนี้นะครับ แค่ทหารไทยนี่ เอาชุดทหารเขมรที่ตุ๋ยเนี่ย มาให้หมามันใส่นะ อากาศมันเย็น อากาศมันหนาวไอ้บอย แหม เรื่องแค่นี้เองนี่นะ แหกปากโวยวายน้ำตาคลอเลยเหรอบอยนะ ใจเย็นๆ อากาศมันหนาวบอย เขาไม่มีชุดให้หมามันใส่ เขาเลยเอามาให้หมาใส่แค่นั้นเองนะ เขาไม่เคยไปทำอะไรเกินกว่านั้นหรอกนะ ไม่ใช่เขมรนะครับ ที่จะเอาธงชาติเอาอะไรต่างๆนานาไปฉีกไปย่ำยีเนี่ย คนไทยเขาไม่ทำหรอกนะ อากาศมันเย็นเขาเลยเอามาให้หมาใส่ <laughs> นี่แหละครับทุกคนเนาะ เวลาทำกับคนอื่นนี่โอ้โหโหเยาะเยาะเย้ยชอบใจนะครับ พอเขาทำกลับคืนแค่นี้รับไม่ได้นะ เออ เป็นยังไงอะ ที่ตัวเองถึงขั้นเดือดดาลนะครับ แต่พอเด็กนักเรียนนะครับ ประชาชนคนเขมรทำนี่ ไอ้บอยมันหัวเราะเยาะเยาะเย้ยชอบใจนะครับ ที่คนเขมรนี่ล้อไทย แต่คนไทยเขาไม่ได้หัวร้อนนะครับ คนไทยเขามีการศึกษา คนไทยเขาไม่ได้ให้ค่า ที่ตัวเองโดนบ้าง เดือดน้ำตาคลอทุกคน โอ้โห นะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนะ ไอ้บอยมันเดือดน้ำตาคลอ ด่าให้กับคนไทยพร้อมๆกันครับ
มึงไม่ต้องถามนะไอ้ดำ มึงไม่ต้องถามว่าทำไมแบบคนกัมพูชาเนี่ย เขาคิดกับคนไทย ไม่ดี ก็เพราะว่ามีคนแบบนิสัยแบบอย่างมึงไง นะ คนไทยนี่มีนิสัยอย่างมึงเนี่ย เยอะ ชอบดูถูกไง เหมือนที่มึงกำลังทำอยู่ทุกวันเนี่ย ความเสียหายของ ฝั่งกู มึงสะใจสะใจ พอทหารของตัวเองตุย แม่ง ทำเป็นแบบโอ้โหน้ำตาคลอ มาก มันคิดว่าพวกกูไม่ใช่คนหรือยังไง ก็เพราะมึงคิดกันอย่างนี้ไง นะ ถึงมันมีปัญหาไม่ไม่รู้จักจบสักทีอะนะ พวกกูก็เป็นคนนะไม่ต่างอะไรกับพวกมึงนะ มึงอะไรนักหนาวะ มึงไม่ต้องมาถามนะไม่ต้องมาตั้งคำถามนะว่าแล้วก็ไม่ต้องมาถามไอ้สคริปต์อะไรของมึงแบบไปเล่าแบบนู่นนี่นั่นประวัติศาสตร์นู่นนี่นั่น มึงเอาปัจจุบันก่อนนะ เอาแบบนิสัยของมึงที่แบบชอบดูถูกพวกกูเนี่ย เนี่ยคนอย่างพวกกูเนี่ยเขามีสมองกัน นะ ก็เพราะว่าก็มีคนอย่างพวกมึงอย่างนี้ไง ความคิดอย่างพวกมึงแบบนี้ไง นะ
อุ้ยทุกคนเพิ่งรู้นะนี่ว่าเขมรน่ะเขาก็มีสมองเหมือนกัน <laughs> เขมรก็มีสมองเหมือนกันนะพ่อแม่พี่น้องชาวฝั่งไทยเขมรเขาก็เจ็บเป็นนะครับเขมรเขาก็เครียดเป็นนะคนไทยอย่าไปล้อเขาเลยนะ <laughs> นี่แหละครับทุกคนให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึง ตัวนะครับนะพอโดนบ้างนิดหน่อยถึงกับน้ำตาคลอนะครับร้องห่มร้องไห้นะครับคนเขมร ทำกับประเทศไทยหนักกว่านี้อีกนะครับคนเขมรนี่ทำอะไรที่แบบว่าย่ำแย่มากเลยนะครับนะเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นนะครับเอาธงชาติไทยนะครับไปกดลงชักโครกเอาธนบัตรไทยนี่ไปสีกไปเผาไฟทิ้งนะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นพฤติกรรมเหล่านี้ที่คนไทยนี่เอาธนบัตรเขมรนี่ มาจุดมาเผาไฟทิ้งเลยนะครับเต็มที่นะครับที่ผมเคยเห็นถ้าไม่ใช้เขาก็ทิ้งนะครับอ่าทิ้งทิ้งแบบธรรมดาเลยนะครับนะใส่ถุงใส่อะไรก็ไปทิ้งเขาไม่ได้แบบว่าเอามาฉีกเอามาเผาไฟเอามา กดลงชักโครกนะไม่ได้เอาธงชาติเขมรนี่มาย่ำยีอะไรต่างๆนานานี่คืออ่านิสัยของ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับนะคนไทยเขาเคย ด้อยค่าเขมรตรงไหนครับนะคนไทยเขาไม่เคยดูถูกนะครับนะบอยต้องไปคิดและพิจารณาคำพูดของบอยก่อนนะครับ ก่อนที่ เขาจะทำกลับแบบนี้นะครับประเทศเขมรเนี่ยโอ้โหทำสารพัดอย่างเลยนะครับ คนเขมรเองก็น่าจะรู้นะครับบางส่วนบางคนก็น่าจะรู้ที่เคยเข้ามาทำการทำงานในไทยว่าคนไทยเขานิสัยและบุคลิกเป็นแบบไหนนะครับ นายจ้างไทยทุกคนนะครับ คนเขมรนี่เข้ามาทำงาน เขาให้การให้งานให้ที่หลับที่นอนนะครับ กินอยู่สุขสบาย คนไทยเขาไม่เคยดูถูกนะ เออ พม่านี่เป็นยังไงนะ พม่า ลาว เวียดนามนะครับ ถ้าคนไทยนิสัยไม่ดี ไม่มีใครอยากเข้ามาหรอก ใช่ไหมล่ะ เออ ถ้าประเทศเขมรดีทำไมทุกคนไม่หลั่งไหลไปประเทศเขมรนะ เออ เขาจะมาประเทศไทยทำไมนะครับ โอ้โห พูดต่างๆนานาเนี่ยเยาะเย้ยนะ มันไม่แบบว่า ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเห็นน่ะ เออ คนเขมรเขามักจะพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นนะครับ ทุกคน สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็นี่แหละครับนะ เวลาโดนทำกลับบ้างถึงกับร้องห่มร้องไห้น้ำตาคลอไม่พอใจนะครับ อ่า เขาบอกว่าคนเขมรก็มีหัวใจ อ่า คนเขมรก็มีศักดิ์ศรี คนเขมรก็มีสมอง อ้าว และคนไทยล่ะ ที่เขาโดนกระทำมาล่ะ เขาไม่รู้สึกบ้างหรอ เขาก็รู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะตอบโต้ไป มันก็ไม่ได้อะไร คนไทยเขาเลยไม่ได้ให้ค่านะครับ นะ มาวันนี้นะครับ ทหารไทยแค่เอาชุดไปให้หมาใส่อ่ะ เออ นะ ไอ้บอยมันถึงกับดิ้นไง บอยรู้ไหมว่าอากาศมันเย็นนะ อากาศมันหนาวไงบอย รู้จักป่ะ ตรงเขตภูมะคมมะเขือตามฐานตามอะไรมันหนาวอากาศเย็นนะ ใครมันจะเหมือนทหารเหม็นบอยล่ะเนาะ ไปนอนอยู่ในนู่นนะ ในถ้ำในรูนู่น อากาศมันก็ไม่เย็นนี่ ทหารไทยเขาไม่อยู่ในรูนะ เออ เขาผูกเปนอนตามต้นไม้ อากาศมันก็เลยเย็นนะ ส่วนหมามันก็หนาว เขาก็เลยเอาชุดทหารนี่มาให้หมาใส่ <laughs> สมน้ำหน้ามันทุกคน เออ โดนทำกับถึงกับดิ้นครับ โอ้โห ที่ประเทศตัวเองนะ เอาธงชาติเนี่ยไปแขวนใส่กับรถนะครับ นะ ใจกลางประเทศกรุงพนมเปญเลย เนี่ยนะ ไทยมีไหมล่ะ เอาธงเขมรมาผูกใส่ท้ายรถแล้วลากไปตามถนน ไม่มีครับ คนไทยเขาไม่ทำ เพราะเขารู้กิริยามารยาททางสังคม รู้ว่า อ่า ต่างชาติเขาจะมองคุณยังไงนะครับ นี่คือการศึกษาและบุคลิกของนิสัยของชาวไทยนะครับ เขารู้ว่าทำอะไรแล้วมันจะได้รับผลตอบรับยังไงนะครับ อ่า ที่เขมรตกต่ำทุกวันนี้ก็เพราะสิ่งที่เขมรทำนะครับ นะ เอาธงชาติไทยไปเหยียบย่ำอะไรต่างๆนะ ต่างชาติเขาก็เห็นนะ คนมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านในโลกโซเชียลเขาเห็นหมด อ่ะ นี่แหละครับทุกคนนะ มาวันนี้นะครับ โดนทหารไทยทำกับน้ำตาคลอ โอ้โห เจ็บช้ำน้ำใจเหรอบอย <laughs> นี่แหละครับทุกคนนะ เวรกรรมมันตามสนองไอ้บอยแล้ว โอ้โห โหร้อนมากเลยนะครับนะ แถมยังโดนฉีกหน้าด้วยนะ นะ ทหารไทยเนี่ยเขาเอากาเขาเรียกอะไรอะนะ เอาป้ายตรงเสื้อทหารเหม็นออก แล้วก็เอาไปให้หมาใส่ <laughs> ก็เหม็นเป็นหมาไงครับนะ ทาสเขมรน่ะ ไอ้บอย เองก็พูดเองไม่ใช่หรอ พวกเองจะเป็นหมาน่ะ <laughs>